อันนี้เป็นโนเกีย ลูเมียนะคะ ซึ่ง การใช้งานคือเป็น Android แต่ ลูกเล่นนี่แบบไม่ธรรมดามาก ในราคาที่แบบสุดยอดแห่งความประหยัดนะคะ ก็ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ในราคาแค่ 3,500 บาท เป็น Android แท้ๆนะคะ โหลดได้ทุกอย่างเลย นะคะ กล้องชัดแจ๋วดูสิคะ เป็นไงนี่ นะคะ เจ๋งมากนี่ค่ะ ปึ๊บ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  นะคะ เล่นเน็ต ไวปื๊ดๆเลย ถ้าตอนนี้ใครมี GSM นะคะ เล่น 2G ได้ 3G ก็ สบายๆเลยนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ อันนี้ไลน์นะคะไลน์ ปึ๊บ นี่ตัวนี้สัญญาณไม่ดี ไม่ใช่สันดานไม่ดีนะ สัญญาณไม่ดี สั่งกันได้เลยนะคะที่นี่ค่ะ 0882511485 ค่ะ